เอาละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิตพารวย Tomนิตเช่นเดิมนะ มาอยู่กับ Tomนิตครับผมกับแนวทาง หวยฮานอยครับ ดู ขายของครับมื้อนี้ มาช้าหน่อยเนาะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวมา มา มาช้ากะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับ กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนไว้เนาะ เราก็จะลงก่อนหวยออกอยู่แล้วล่ะครับ กะมาสามาสายมาหยังแน่ครับ มักกะจัดไปครับบ่มักกะ เป็นแนวทางครับผม เราก็ไม่ว่ากัน เข้าบ้างหลุดบ้างทั่วไปนะครับผมนะ แต่มันต้องเข้านะ แต่มันต้องเข้า <laughs> เอากับว่าหูนั่นแหละครับผมนะว่ามันจะออกอะไรเนาะ มันก็เป็นเพียงแนวทาง ทุกอาจารย์เก่งหมดทุกอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นทุกคนที่สามารถลงตัวเลขแนวทางได้ นั่นแหละครับ มันก็ต้องมีเข้าบ้างหลุดบ้าง อาจารย์ทุกคนต้องมีข้อนี้แหละ ถ้าเราก็เชื่อมั่นคนใดกะ อย่าเพิ่งถอดใจต้องมั่นใจในฝีมือเขา มันก็ต้องมีเขาไม่หลุด วันนี้เข้า แล้วก็ต้องตาม พรุ่งนี้หลุดเราก็ต้องตาม มันก็ไม่มีใครทำให้หลุดได้ตลอดหรอกครับ นะ Tomนิตก็เช่นกัน เมื่อวานเป็นไงกันบ้าง ฮานอยพิเศษออก เก้าสี่แปด ล่างออก เก้าหนึ่ง นะ เรามี หนึ่งหกหกหนึ่ง นั่นแหละ เก้าก็มาขาแต่ Tomนิตนี่แหละนะ ก็เราก็จะเป็นผู้พ่ายแพ้ตลอดแหละนะ กับตัวเลขสามารถพลิกผันได้ตลอดนะ ส่วนฮานอยปกติออก หกหนึ่งศูนย์ ล่างออก เจ็ดสอง สายลูดเข้า เจ็ด สายเจาะเข้า ศูนย์หนึ่ง ครับ โอเค สายเจาะสายลูดเข้าแล้วก็หยุดนะ ได้ก็ดีกว่าเสีย อย่าเป็นโลภมากนะครับผม แนวทาง Tomนิต วี ไอ พี ออก หกเก้าเก้า ล่างออก หนึ่งเก้า ครับ โอเค ไม่เจอกันเลย หลุดไป ส่วนเราก็ไปเข้าลาวอยู่นะ ลาว ลาวสองทุ่มครึ่ง ลาวสตาร์นั่นแหละครับ เข้า เจ็ดสี่ นะ เขาตัวเจาะมีอยู่ครับ เจ็ดสี่ ก็ถ้าเข้าฮานอยแล้วก็แนะนำให้หยุดนั่นแหละครับผมนะ เอาไว้ก่อน วันนี้ก็มันก็นะ จะเข้าทุกวันมันก็เป็นไปไม่ได้ เราก็ไม่แน่ใจยังไง เราต้องสู้ต่อไป มักกะจัดบ่มักกะ เลื่อนผ่านกันไปนะ เราไม่ว่ากัน นับจากสถิติแล้วแล้วก็ ถ้าใครยังตาม Tomนิตมันก็ถือว่าได้มากกว่าเสียนั่นล่ะเนาะ ผู้ใดแม่นบ่แม่นบ่ก็คอมเมนต์มาบ่แม่นก็คือบ่แม่นนั่นล่ะนะ มาครับฮานอยวันเสาร์ประจำงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดวันนี้ครับวันเสาร์สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่ หก ลูดหกวิ่งหกกันเลยกันนะ จะมาบอ ลูดหกวิ่งหกครับ
แม่ค้าหาย
อ่าขายขายของก่อนครับ
ข้าวแกงสิเอ้ยข้าวแกง ข้าวแกง
มาครับมาต่อเขามาซื้อของครับผมนะขายไปลงไปแบบนี้ละ นะ ลูดหกวิ่งหกหกจับคู่ครับตัวเน้นครับตัวแดง ตัวแดงตัวเน้น หกศูนย์ ตัวเน้น หกศูนย์ หกสอง ตัวเน้นมีสองตัว หกศูนย์กับหกสองครับตัวเน้น ตัวแดง หกจับคู่ครับ หกห้า หกเจ็ด โอเค ลูดหกวิ่งหกกันแล้วกันเนาะ นั่นแหละครับสายลูดสายเจาะสาย ผู้ใดมักสายลูดสายเจาะสายใด บุญแล้วก็ดวงด้วยอย่าลืม เราก็จะพูดการทำบุญไว้ถ้าผู้ใดไป ผู้ใดถูกกับแนวทาง Tomนิตก็ ใส่บาตรก็ได้ครับง่ายๆนะ หรือว่าทำบุญทำทานให้อาหาร แมวอาหารปลาอาหาร หรือว่าจะให้พ่อให้แม่ ห้าบาทสิบบาทก็เป็นเงินนั่นแหละคือการทำบุญนั่นแหละ สะสมบุญกันไปครับสะสมกันไปมา อย่าลืมถ้าใครอยากเข้ากลุ่มก็ ไอ ดี ไลน์มาครับมันก็มีบอกอยู่เนาะ สำหรับเบอร์ก็มีครับ มา ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งครับ ศูนย์ครับ ศูนย์ จับคู่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า โอเคบางที่ ถ้าไม่มีแนวทางฮานอยสตาร์หรือว่าลาวสตาร์หรือว่า ฮานอยเฉพาะกิจก็สามารถนำไปเล่นตัวเลขนำไปเล่นได้นะครับของแนวทาง Tomนิต สามารถนำไปเล่นได้ถ้าเข้าแล้วก็หยุดนะครับผมนะ ลาวสตาร์กับ ฮานอยเฉพาะกิจมันก็ชอบมาเหมือนกัน ถ้าเราไม่เข้าถ้าเข้าแล้วก็หยุดถ้าไม่เข้าแล้วก็ตามให้ถึงที่สุดนะ เตือนไว้ฝากไว้ นะครับผมนะเขาบ้างรุดบ้างจัดไป ไปต่อกันเลยครับผม ตัวกันครับ กัน สองห้า สองเจ็ด ห้าเจ็ดครับ ทวนอีกครั้ง สองห้า สองเจ็ด ห้าเจ็ด สิบตัวเจาะ ผู้ใดมักสายเจาะสายรูด วัดดวงวัดใจ บุญ บุญด้วย ครับบ่เฮาบ่สร้างบุญผู้ใดเฮาบุญบ่สามารถสร้างให้กันได้ครับ เราต้องสร้างเองได้เอง บุญ อย่าลืมทำบุญเผื่อ Tomนิตนำกระไดเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดหมานหมานเฮงๆรวยๆก็ทำบุญไปครับ หรือว่าจะสนับสนุนทางช่องเราก็นะ ยินดีด้วย ยินดีกับคนที่ทำบุญเนาะมา เมื่อกี้มันเตือนแบตครับ มาครับ จับสามตัว สามหกศูนย์ เก้าหกศูนย์ สามหกสอง หนึ่งหกสอง โอเค เข้าสามตัวเด้อมื้อนี้เด้อ ใครใครหวังกับ มันก็ทุกคนก็ต้องมีความหวังนะครับ ความลงเลขก็ต้องมีความเสี่ยง ทุกคนก็ต้องลง ลงหวยก็ต้องหวัง อยากให้มันเข้าตลอด ก็คือแนวทางล้วนๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอมีความสุขหลายๆครับผม